สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถ Dash ศูนย์หนึ่ง Super Emperor นะฮะ ไม่ใช่รถใหม่นะครับ เป็นรถเก่าที่ออกมานานแล้วนั่นเอง อันนี้เป็นคันโปรดผมเลยนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนเล่นบ่อย คันนี้ อยู่นานสุดแล้ว รหัสไอเทม หนึ่งแปดหกสามสอง ซึ่งก็คือทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ใช่ limited นะฮะ ข้างในมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ ชุดเฟือง เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ล้อโตนะฮะ ตามด้วยบอดี้ ซึ่งรายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ เวลาประกอบ อันนี้ชุด part เอ็ม เอส นะฮะ เป็นสวิตช์สับนะครับ ล้อโต และก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ หาแป๊บนึงนะฮะ นี่นะฮะ สติกเกอร์นะฮะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ อ่า เรามาดูกันว่าบอดี้นี้ทำสีอย่างไรนะครับ นี่นะฮะ ทำเยอะพอสมควรนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเวลาประกอบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ